ครับ สวัสดีครับ นี่คือเครื่องตัดหญ้านะครับยี่ห้อเอิร์ธนะครับ ซื้อมาในวันที่ 27 เดือน 8 ปี 64นี่จะครบ 3 ปีแล้วครับอีกไม่กี่วัน ยังใช้งานได้ดีครับ เบื้องต้นก็ผมก็ เจาะรูตรงนี้นะฮะ เพื่ออัด GB เข้าผมเป็นคนที่เกียจ อัด GB ผมก็เลยเจาะตัวนี้เข้า สำหรับด้ามนะครับ ผมก็ หาด้าม Honda มาปรับแต่งใหม่นะครับอันนี้จะเป็น คอจักรยานเสือภูเขานะ ผมทำให้มันสูงขึ้น เพื่อการจับถือจะได้แบบ สะดวกขึ้นแล้วก็เวลาลงในที่ต่ำก็จะลงได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นก้านเล็กนะครับก้าน26มิลผมเอามาแปลงใส่ จากก้าน28เดิม ผมว่ามันหนักเกินไปผมก็เลยเปลี่ยนเป็นก้าน26มิลให้มันเล็กขึ้น ไล่มาตรง บังหญ้านะครับ ผมก็จะเชื่อมเหล็กเพื่อให้กวาดหญ้าได้ดีขึ้น ส่วนใบตัด ผมจะทำ ใช้จานกลมขนาด8นิ้ว แล้วก็ ใส่ใบตัดหญ้าที่เป็นขายเป็นชุดนะครับ ธรรมดาเขาจะ ยึดน็อตแค่จุดเดียว2จุด สำหรับผมคิดว่าก็เลยยึดจุดเดียวเพื่อจะใช้แรงเหวี่ยงของ การตัดหญ้า เผื่อมันเจอตอหรือเจอหิน ใบมีดก็จะหลบเข้าข้างในแล้วความเสียหายก็จะ น้อยกว่าที่จะปะทะเลย อาการสั่นสะท้านของมือก็จะ เวลาโดนหินก็จะ น้อยลง นะครับดูภาพรวมนะครับ สำหรับผมลองตัดมาแล้วผมก็ยังชอบอยู่ แต่ถามว่าถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะทำด้วยก็ ไม่สงวนครับผมว่า แบบนี้หาจุดที่มันลงตัวกับเรานะดีที่สุด ส่วนเครื่องตัดหญ้า ที่ไม่ใช่ Honda หรือ เป็นเครื่องตัดหญ้าที่จีนนะครับ แนะนำให้ขยันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหน่อย เพราะว่าน้ำมันเครื่องแค่100 ml ตัดประมาณวัน2วัน3วันเนี่ยถ้าตัดทั้งวันแนะนำให้เปลี่ยนเลย แม้มันจะไม่ดำอย่าปล่อยให้มันดำแล้วกันครับ พอรู้สึกว่าเครื่องเหนืดก็ เปลี่ยนเลย ส่วน ทริคเล็กๆนะครับสำหรับผม เวลาผมตัดหญ้าเสร็จผมจะไม่ดับเครื่อง ผมจะรอให้เครื่องมัน run-in นิ่งก่อน อาจจะใช้เวลาประมาณ10นาที5นาทีอย่างเงี้ย เพื่อให้มันนิ่งก่อนแล้วก็ให้มันระบายความร้อนที่มันสะสมจากการตัดหญ้ามา ช่วงจังหวะเราแบบตัดน้ำมันมาถังหนึ่งอย่างเงี้ย ผมก็จะมา run-in เก็บไว้ run-in เครื่องให้มัน นิ่ง นิ่งจน รู้สึกว่ารอบมันนิ่งแล้วอ่ะ เราก็ค่อยแบบ ปิดเครื่อง แล้วก็ทำการเติมน้ำมันใหม่เข้าไปแล้วก็ ถือเวลานั่งพักแล้วก็ค่อยไปตัดอีกครั้งนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรปรับแต่ง สำหรับตัวผมเองนะครับเพราะผมเป็นคนที่ ร่างเล็ก ถ้าใช้ เครื่องตัดหญ้าที่มันก้านยาวๆ ผมก็คงไม่ไหวผมก็เลย ลดขนาดก้านเหลือ26มิล ลงแล้วก็ ให้มันตัดพอดีขึ้น สำหรับตัวผมเองนะครับเซต ให้มันพอดี ส่วนแฮนด์ผมก็ ตั้ง balance ให้มันเอียงมาทางด้านซ้าย เยอะกว่าด้านขวานะครับ แนะนำเลย หากชอบก็กดไลค์กดถูกใจนั้นได้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพจ ภูเขารันนะครับ หรือ ในช่อง YouTube ก็ Phukao barber shop นะครับ สำหรับวันนี้ก็ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดีดใบข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รอข้าวตั้งท้องกับอีกประมาณสัก1 เดือนก็ค่อยมา ตัดหญ้าริมคันนา เพื่อไม่ให้หญ้ามันรกเกี่ยวกับข้าวนะครับปก ใบข้าวเกินไป ไปแล้วครับ วันนี้ฝนปรอยๆกับทุ่งหญ้าเขียวๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ